สวัสดีครับ วันนี้ผมอยากจะมาแชร์สิ่งดีๆ ที่จะมาช่วยให้เราเตรียมตัวในการเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุให้กับทุกคนครับ ในปัจจุบันนะครับผู้สูงอายุในประเทศไทยมีมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเปรียบเทียบกับอัตราการเกิดใหม่ในประเทศของเรานะครับและแน่นอนปัญหาสุขภาพต่างๆ โดยเฉพาะปัญหาโรคกระดูกและข้อ ก็จะเริ่มแสดงอาการชัดเจนและรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆครับตามความเสื่อมที่มากับอายุที่มากขึ้นนั่นเองนะครับซึ่งผู้สูงอายุนะครับต้องระวังเป็นอย่างยิ่งในการเคลื่อนไหวร่างกายในแต่ละครั้งครับเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการบาดเจ็บหรือเกิดอุบัติเหตุโดยที่เราไม่ทันตั้งตัวได้ครับ และแน่นอนว่านะครับในการที่เราจะทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงพร้อมที่จะก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงวัยอย่างมั่นใจนะครับก็คือการดูแลตัวเองจากภายในครับ Dulyn Sure นะครับที่เขามีความน่าสนใจคือเขามีแคลเซียมวิตามิน D3 K2 คอลลาเจน Type 2 และอะความิน F ครับรวมถึงวิตามินและแร่ธาตุที่ผสมผสานกันอีกถึง 25 ชนิดนะครับ โดยมีนาโนแคลเซียมครับที่ทำมาเพื่อดูดซึมได้ดีขึ้นครับเพราะว่ามีขนาดโมเลกุลเพียงแค่ 20-100 นาโนเมตรเท่านั้นเองนะครับซึ่งถือว่าเล็กกว่าแคลเซียมทั่วไปมากนะครับมีวิตามิน D3 และ K2 ครับซึ่งวิตามินทั้ง2ตัวนี้นะครับจะเพิ่มการดูดซึมแคลเซียมเข้าสู่กระดูกครับช่วยบำรุงหัวใจกล้ามเนื้อกระดูกและระบบภูมิคุ้มกันครับจึงช่วยส่งเสริมความหนาแน่นของมวลกระดูกรวมไปถึงส่งเสริมความแข็งแรงของกระดูกไม่ให้เปราะและแตกง่ายครับ และเขาก็ยังมีคอลลาเจน Type 2 นะครับที่มีการศึกษาวิจัยที่แสดงให้เห็นว่าสามารถช่วยลดอาการเจ็บปวดและปรับปรุงการทำงานของข้อต่อในผู้เป็น โรคข้ออักเสบนะครับเช่นพวกโรคข้อเข่าเสื่อมได้อย่างมีนัยสำคัญครับ และยังมีอะความิน F นะครับนั้นเนี่ยมีงานวิจัยที่มาสนับสนุนว่าเป็นแหล่งแคลเซียมธรรมชาติที่มีประสิทธิภาพดีนะครับซึ่งสกัดมาจากสาหร่ายทะเลสีแดงครับที่มีคุณสมบัติที่ดีต่อสุขภาพกระดูกและข้อครับโดยมีข้อมูลที่กล่าวว่าการดูดซึมของแคลเซียมจากตัวนี้นะครับทำได้ดีขึ้นนะครับและสามารถลดความเสี่ยงของอาการท้องผูกเมื่อเปรียบเทียบกับแคลเซียมที่ได้จากแหล่งอื่นครับ ทั้งยังมีสารอาหารเพิ่มเติมในนั้นอีกนะครับไม่ว่าจะเป็นแมกนีเซียมสังกะสีหรือธาตุเหล็กนะครับซึ่งเป็นประโยชน์ต่อการสร้างเสริมความหนาแน่นของมวลกระดูกครับ การดูแลตัวเองโดยการออกกำลังกายนะครับการรับประทานอาหารที่เหมาะสมนะครับเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับแต่สารอาหารที่เราได้รับในแต่ละวันเนี่ยอาจจะไม่เพียงพอต่อร่างกายเพราะการใช้ชีวิตประจำวันของแต่ละบุคคลนั้นไม่เหมือนกันครับการได้รับสารอาหารเพิ่มเติมหรือวิตามินที่จำเป็นต่อร่างกายเนี่ยอาจจะช่วยให้ร่างกายฟื้นตัวจากความอ่อนเพลียและความเหนื่อยล้าได้ไวขึ้นครับ ผลิตภัณฑ์Dulyn Sureนะครับได้รับการรับรองจาก FDA และองค์การอาหารและยาซึ่งเป็นการกำหนดมาตรฐานคุณภาพสินค้าที่น่าเชื่อถือครับ ท่านใดที่สนใจลองศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เพิ่มเติม Dulyn Sure ก็เป็นทางเลือกที่น่าสนใจสามารถเข้าไปดูได้ที่แฟนเพจ Facebook ของ Dulyn Sure นะครับ อย่าลืมว่าการดูแลตัวเองจากภายในเป็นสิ่งสำคัญเราจะสุขภาพแข็งแรงได้ต้องเริ่มจากตัวเราเองนะครับ